สำหรับพิธีอุปสมบทของพระเอกชื่อดังพลตันทเสถียรก็ได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ แปด ณ วัดโอรสารามนี่แหละครับ โดยขั้นตอนในวันนั้นก็จะเป็นการทำพิธีโกนผมกันก่อน ซึ่งมีญาติพี่น้องและผู้คนในวงการบันเทิงมาร่วมในพิธีโกนผมกันตั้งแต่เช้าทีเดียวครับ ในส่วนของการตัดสินใจอุปสมบทครั้งนี้ของพระเอกละครดังพลตันทเสถียร เจ้าตัวเผยว่าตั้งใจที่จะบวชอยู่นานแล้วล่ะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสประจวบเหมาะสักเท่าไหร่ เพราะเรื่องงานที่รัดตัวเหลือเกินและเมื่อครั้งนี้ทุกอย่างดูจะเป็นโอกาสเหมาะจึงไม่รอช้าหันหน้าเข้าหาวัดเอาฤกษ์เอายามบวชทันทีครับ ทางด้านครอบครัวต่างก็ยินดีกันทั่วหน้าครับ เพราะก่อนหน้านี้ทั้งพี่และน้องยังไม่มีใครเคยบวชมาก่อนเลย งานนี้เจ้าตัวจึงดีใจเป็นที่สุดเลยครับ
ดีใจครับเพราะว่า จริงๆแล้วพี่น้องพลค่อนข้างเยอะแต่พลเป็นคนเล็กสุดแล้วก็เป็นคนแรกที่บวชเพราะว่าครอบครัวเป็นคนจีนก็ไม่ได้คิด ตรงเรื่องนี้มากมายนะครับก็ดีใจเพราะตอนแรกตอนแรกที่บอกคุณแม่ว่าจะบวชแม่ก็เฉยๆอยากบวชก็บวชอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เวลาผ่านไปเรารู้สึกว่าเขายิ่งดีใจขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตรงนี้พลว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสื่อถึงการระหว่างพ่อแม่กับลูกนะครับแม้ว่า คนบางคนอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ค่อยใกล้กับพ่อแม่หรือว่าจะต้องไปเรียนหรือว่าพ่อแม่ทำงานข้างนอกเยอะแต่จริงๆแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยมัน มันตัดไม่ขาดพอถึงเวลาที่ที่เราทำกิจกรรมอะไรก็ตามในพิธีศาสนาหรือว่าแม้ว่าเราจะไปไหนก็ตามคนแรกที่เราจะคิดถึงเนี่ยก็คือพ่อกับแม่เป็นพระในบ้านของเราเป็นพระในใจเป็นพระที่สำคัญที่สุดของเราขึ้นมา
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีโกนผมไปแล้วทางด้านพลตันทเสถียรก็ได้นุ่งขาวห่มขาวเป็นพ่อนาคพล ก่อนที่ในช่วงเช้าของวันเสาร์ก็จะเป็นการเข้าสู่พิธีอุปสมบท ซึ่งก็มีผู้คนในวงการบันเทิงทั้งผู้บริหารของช่องสาม คุณสมรักณรงค์วิชัย หัวหน้าฝ่ายผลิตรายการพร้อมทั้งดาราและผู้จัดอีกหลายคนจากช่องสามครับ ก็พากันมาสมทบบรรดาญาติพี่น้องของนาคพลเพื่อร่วมขบวนแห่นาคเข้าสู่พระอุโบสถแต่ละคนก็ช่วยกันถือเครื่องปัจจัยไทยทานที่จะใช้ในพิธีอุปสมบทและพากันเดินร่วมแห่ขบวนของพ่อนาครอบพระอุโบสถทั้งสามรอบ ส่วนคนที่ถือหมอนในครั้งนี้แฟนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะไม่ใช่คนรู้ใจหรือสาวหน้าใสที่ไหนกันหรอกครับ แต่เป็นคนในครอบครัวของนาคพลนั่นเอง เมื่อขบวนของนาคพลแห่รอบพระอุโบสถครบทั้งสามรอบแล้วพ่อนาคพลก็จะต้องมากราบสักการะพระพุทธเสมาหน้าพระอุโบสถตามธรรมเนียมปฏิบัติก่อนที่ญาติๆจะพากันพยุงพ่อนาคเข้าประตูพระอุโบสถเพื่อเข้าสู่พิธีการสำคัญต่อไปครับ ซึ่งพ่อนาคพลก็จะเข้ามาสำรวมสงบจิตใจและนมัสการองค์พระประธานผู้เปรียบเสมือนตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อจากนั้นพ่อนาคก็จะรับผ้าไตรจากคุณแม่จวงผู้เป็นบุพการีเพื่อนำผ้าไตรไปทำพิธีกล่าวขออุปสมบทต่อหน้าพระอุปัชฌาย์โดยมีพระธรรมกิติวงศ์เจ้าวาดวัดราชโอรสารามเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับพ่อนาคพลในครั้งนี้ครับ และพ่อนาคพลก็ได้กล่าวบทพุทธมนต์เพื่อขอถวายตนเป็นสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างตั้งอกตั้งใจตามที่ได้ท่องจำและเตรียมการมาก่อนหน้านี้อยู่หลายวันครับ จนผ่านพ้นขั้นตอนนี้ไปพ่อนาคพลก็ได้เปลี่ยนอาภรณ์มาเป็นนุ่งเหลืองห่มเหลืองแบบพระภิกษุสงฆ์และกลับเข้ามาสู่การทำพิธีอีกครั้งกับพระอุปัชฌาย์ทั้งการรับศีลและรับข้อปฏิบัติตามพระธรรมวินัย สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ พระพลจะต้องถือปฏิบัตินับจากนี้ไปและได้รับพระฉายาทางพระภิกษุสงฆ์ว่าพลาธิโกอันแปลว่าบ่อเกิดแห่งพลังเป็นนั้นว่าตอนนี้พระพลาธิโกก็ได้หันหน้าเข้าสู่โลกแห่งธรรมะอย่างสมบูรณ์แล้วและจะปฏิบัติกิจต่างๆตามหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบสี่ ธันวาคมรวมเวลาร่วมเดือนเศษครับ สังคมบันเทิงก็ขอร่วมอนุโมทนาสาธุกับการบำเพ็ญพระพุทธศาสนาของพระพลาธิโกไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
แต่ของท่านที่เราที่ออกมามีภาพอย่างนี้ชัดเจนมาก เพราะท่านที่มาถึงแล้ว